ผลวิจัยพบเห็ดหลินจือมีสารยับยั้งเซลล์มะเร็ง พบมากในสปอร์ที่กระเทาะผนังหุ้ม ยันไม่เป็นพิษต่อเซลล์ปกติ คาดได้ผลวิจัยทางคลินิกเร็วๆนี้ แนะใช้ดอกฝานบางๆ ต้มดื่มแทนน้ำได้ทุกวัน ช่วยเสริมภูมิต้านทาน ผ่อนคลาย และเป็นยาระบายอ่อน เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายแพทย์สมชายนิชพานิช อธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กล่าวถึงวันมะเร็งโลกว่า องค์การอนามัยโลก และสมาคมต่อต้านมะเร็งสากล ได้กำหนดให้วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันมะเร็งโลก ปีนี้มีการรณรงค์ภายใต้แนวคิด Cancer Did You Know คุณรู้จักมะเร็งดีแค่ไหน เพื่อสร้างความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับโรคมะเร็ง และได้ร่วมกับ สิบเอ็ด ภาคี ดำเนินการศึกษาวิจัยเห็ดหลินจือและสปอร์เห็ดหลินจือ โดยพบว่าเห็ดหลินจือมีสารโพลีแซคคาไรด์ เป็นสารที่มีฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็ง ซึ่งพบมากในส่วนสปอร์ และสปอร์ที่กระเทาะผนังหุ้ม มีสารสำคัญและฤทธิ์ทางยา ดีกว่าสปอร์ที่ไม่กระเทาะผนังหุ้มหลายเท่า สารสกัดดอกเห็ดและสปอร์ มีฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดี ไม่เป็นพิษต่อเซลล์ปกติที่ไม่ใช่มะเร็ง เห็ดหลินจือมีฤทธิ์กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในผู้ป่วยมะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ใหญ่ และผู้ป่วยมะเร็งขั้นลุกลาม มีความเป็นพิษต่ำมาก และมีความปลอดภัยในการใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน นายแพทย์สมชัยกล่าวด้วยว่า ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์เห็ดหลินจือที่ผลิตภายในประเทศ และที่นำเข้าจากต่างประเทศในรูปแบบต่างๆ รวมถึงระบบขายตรง ดังนั้นในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เห็ดหลินจือ ผู้บริโภคควรมีหลักการในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ จากแหล่งการผลิตและการแปรรูปที่ได้มาตรฐาน เช่นมีฉลากกำกับและบอกถึงส่วนประกอบและปริมาณของผลิตภัณฑ์ รูปแบบของบรรจุภัณฑ์ที่บรรจุสามารถกันความชื้นได้ดี ผ่านการรับรองและการขึ้นทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ซึ่งสามารถดูข้อมูล ยาเห็ดหลินจือและสปอร์เห็ดหลินจือ ที่ผ่านการขึ้นทะเบียน อย.ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช และสอบถามวิธีการใช้ได้ที่หมายเลข โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เจ็ด